เอ๊ะมันก็ยังเป็นชั้นๆอยู่ดีไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ครับเป็น
นั่นน่ะสิ
ดูสิเก้าอี้ก็ยังว่างได้อยู่นะนั่น
ชั้นๆครับ
อ่าฮะ
น่ะ แล้วทำไมมันตกลงไปได้อ่ะ
เอาอย่างนี้เพื่อให้หายสงสัยผมจะลองทิ้งลูกบอลให้ดูอีกทีหนึ่ง
เอ๊ะ
เอ๋
เอ๊ะ
ทำไมอ่ะทำไมมันตกลงไปได้นะ
ทำไมบอลถึงตกลงไปได้นะเหรอ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้ทุกท่านยืนดูอยู่ตรงนั้นก็คงจะยังไม่ทราบใช่ไหมล่ะครับ
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยครับ
งั้นทุกคนลองเข้ามาดูใกล้ๆแล้วก็ลองดูจากด้านบนแบบผมนี่สิครับคนแรกคุณมิสโดะเชิญเลยครับ
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
เห็นไหมครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ยอะไรเอ๊ะอะไร
เอ๊ะเอ๊ะ
สรุปว่ามันมีพื้นไหมครับแต่ละชั้นน่ะมีไหมฮะ
เฮ้ย ก็ไม่มีดิไม่มี
เอาเหรอ
มีดิยังไงกันเนี่ย
ซูซูกิคุงเชิญมาดู
ได้ครับ ไหนขอดูหน่อยสิ
เฮ้ย
อุ้ยเอาอุ้ยจริงด้วยอ่ะโล่งโล่ง
เป็นไง ไม่มีพื้นใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะแต่ว่าไอ้เจ้าเก้าอี้มันก็ยังอยู่ได้นี่นาไอ้เห็นไหมนั่นน่ะ
เอ๊ะมันล่องหนหรือเปล่าอ่ะ
เออ
เฮ้ย มันหายไปไหนอ่ะ
งงนะสิ
อ่าฮะ
พื้นหายไปอ่ะเนาะ
นั่นสิ
พื้นไม่มี
พูดได้ดีมากเหมาะสมกับหน้าตาของคุณเลยนะครับฉลาดหรือโง่ไปคิดดูเอาเองแล้วกันนะครับทุกท่านครับพอดูจากเส้นตรงนั้นกับดูจากข้างบนเนี่ยมันต่างกันไปเลยใช่ไหมครับที่เป็นแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรเหรอครับเต่าไหครับ
ครับ
ครับ
ช่วยอธิบายหน่อยสิครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ครับ
ครับได้เลยครับจากนี้จะอธิบายความลับของหอเอนบาเบลและความลับของมันก็อยู่ที่ โพลาไรซ์ฟิล์มนั่นเองครับ
เอ๋
อ๋อ
เอางี้ครับจะได้เห็นตัวอย่างนะครับ เราเตรียมโพลาไรซ์ฟิล์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ครับ
โพลาไรซ์ฟิล์มนะแทบจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา มันเป็นฟิล์มกรองแสงที่ใช้กับทีวีมือถือหน้าจอของคอมเราทั่วไปนั่นเองครับ
ครับ
จะมีหน้าที่กันแสงที่มากไป
อ๋อ
อ๋อ
จะลองทดลองอะไรให้ดูสักอย่างเลยครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ
แหมมาบอกตอนนี้ผมจะเตรียมอะไรทันแล้ว อันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ยังเห็นหน้าผมอยู่ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ่ย
ยังเห็นอยู่หน้าเบ้อเริ่มเลย
และถ้าหากว่าผมเพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่งนำเจ้านี่มาซ้อนกันล่ะ
ฮะ
ยังจะเห็นหน้าผมชัดอยู่ไหมยังเห็นอยู่ไหมครับ
ยังเห็นอยู่ครับยังเห็นอยู่
งั้นผมจะลองหมุน90องศาดูนะ แหวบ
โอ้
เฮ้ย
สีก็เปลี่ยนไปด้วยอ่ะ
พอกลับมา90องศาแล้วก็
เออ
อุ้ย
อุ้ยแปลกอ่ะ
พอกลับมาก็มืดดำ
แปลกมากเลยอ่ะ
พอเราเปลี่ยนองศาของฟิล์มแล้วแสง
อืม
ครับ
จะไม่สามารถผ่านได้ เพื่อจะให้เข้าใจง่ายๆนะสุกะ เอาละจัดไปเลยนะสาธิตให้เขาดูกันหน่อย
ได้ครับจัดให้และนี่ครับเป็นของแทนฟิล์มเพื่อที่จะเข้าใจได้ง่ายนะครับเราเอามาซ้อนกันแบบนี้ก็ยังสามารถเห็นผมอยู่ใช่ไหมครับยังเห็นใช่ไหมฮะ
อืมเห็นนะเห็น
เห็นนะ
อ๋อค่ะยังเห็นอยู่ค่ะ
เนาะ
แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเรา
ใช่
ลองหมุน90องศาดู
โอ้
ก็เริ่มจะมองเห็นน้อยแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
คือสรุปแล้วเจ้าฟิล์มนี้นะโครงสร้างมันเป็นแนวประมาณนี้แหละครับ
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วละฟิล์มมันก็คล้ายๆตัวอย่างนั่นนะแต่ว่าทีกว่าเล็กกว่าประมาณนั้น
อ๋อ
อ๋อ
นี่ครับแบบนี้ครับ
งั้นฟิล์มแต่ละแผ่นมันก็เป็นลายทางงั้นใช่ไหมครับ
นี่ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองอ่ะ
งั้นมาดูทางนี้กันครับมาดูเจ้าหอเอนี่เราจะมาดูทีละส่วนกัน
อ๋อ
ส่วนบนม้วนให้เป็นแนวตั้งส่วนกลางแนวนอน
ค่ะ
แล้วล่างสุดก็กลับมาเป็นแนวตั้งอีก และพอส่วนที่มันซ้อนกันมันก็จะมองเห็นเป็นสีดำเนี่ยทีนี้เข้าใจแล้วหรือยังครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ใช่แล้วก็พอมองจากแนวนอนเดียวกันมันจะเป็นพื้นดำอย่างนี้แหละครับ
อ๋อค่ะค่ะ
พอตาหายพูดปั๊บมันก็เข้าใจยากเลย
<laughs>
ทำไมนะอะไรนะว่าไงฮะ
ก็พูดวกไปวนมานี่นา
อิวโอคุงกลับไปที่
โดนซะแล้ว
กลับไปโตเกียวได้เลยไป
ไปทำไมอะครับ
อาจารย์อธิบายอีกรอบก็แล้วกันเพื่อคนจะอิวโอคุงอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ
ครับอธิบายอีกรอบนะครับ นี่นะครับนี่เป็นตัวอย่างของหอคอยเป็นส่วนของแต่ละชั้นนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ซ้อนกันอยู่แต่พอซ้อนกันปั๊บมันจะเป็นยังไงดูนะครับ
ใช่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 
ซ้อนกันแล้วครับเห็นไหมครับ
น่าอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
อ๋อจริงด้วยจริงด้วย
ผมเข้าใจกันแล้วนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจก็ดีแล้วครับอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าพรสวรรค์ล้วนๆเลยนะนี่
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ และต่อไปอยากให้ทุกท่านได้ลองเล่นฟิล์มนี้ดูนะครับและผมก็มีของที่สะดวกกับการใช้มาให้ทุกท่านด้วยนะครับดูนะครับมันคืออะไร
ค่ะ เออ
ปั๊ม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 มันคือแว่นโพลาไรซ์ฟิล์มครับ
มาเจ้านี่ทำอย่างกับตัวเองเป็นโดเรมอนอย่างนั้นละ
คนละอันนะครับ199ครับจ่ายด้วย
เอา
เอา
คิดตังค์ด้วยเหรอเนี่ยโดเรมอนอะไรเนี่ยฮะ
มาขายเหรอคะเนี่ย
ไปเก็บตังค์เขาได้ยังไง
ให้ก็ให้ดิ
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจแล้วครับไม่เก็บตังค์ผู้ร่วมรายการนะครับทางรายการของเราจ่ายเองครับงั้นเชิญครับเชิญใส่คนละอันเลยครับ
โอ้ดีจังเลย ครับ
ครับขอบคุณครับ
อันไหน
นี่ครับของคุณนะครับ
ดูสิของครับ
ของสาวๆรอเดี๋ยวครับของสาวๆนี่ต้องส่งให้แบบใกล้ชิดเอาละครับคุณผู้ชมครับ
ฮะ
นี่คือทีวีจอนูนธรรมดากับทีวีจอแบนนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านลองใส่แว่นตาของเราดูนะครับใส่ได้เลยครับ
ครับ เอาละ ใส่แล้วครับ
นี่ค่ะ ตอนนี้เหมือนที่ร้านแว่นเลยอ่ะ
อ๋อ ครับ
กำลังตรวจสายตากันอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
อิวาโอซังเท่สุดๆไปเลยงานนี้
<laughs> เข้ากันสุดๆเลยอ่ะ
หลงยุคมาหรือเปล่าเนี่ยดูศิลปินมากเลยนะ
ไม่อะครับ
ผมว่าหน้าเขาดูโบราณไปนิดหนึ่งนะเนี่ย แหม่ต่างกับพระเอกเราจริงๆเลยใส่แล้วดูยังไงก็เท่นะครับ
โอ้อย่างเฟี้ยวเลย
ครับ ครับโอเคครับได้ฮะ
แหมเท่จริงๆนะ
ใช่จริงค่ะ
นะครับ
และมิสโกจัง
ค่ะ
เห็นแล้วอารมณ์ดีเลยนะเนี่ย
เอ๊ะ
ถ้าได้ไปวิ่งมาราธอนแล้วก็ใส่ไปด้วยนะอย่าลืมนะ
ไม่เอาค่ะไม่เอาน่าเกลียดจะตายไปอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
นี่เป็นแว่นกันแดดชัวร์ที่ต่างประเทศแบบนี้นะ
มาจากนิวยอร์กเลยนะเนี่ยแว่นตาเนี้ย
เป็นไงบ้าง
มาจากเมืองนอกนะทุกท่านสวมแว่นเรียบร้อยแล้วนะถ้างั้นเราชมทีวี2เครื่องนี้พร้อมกันเลยเชิญครับมิสโกจังเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
อืม
เห็นอะไรไหมฮะ
เห็นคุณเต่าหายสุดหล่อคาบกุหลาบอยู่
นั่นตาถึง
ค่ะใช่เลย
นี่นะเป็นรูปวันเกิดของลุงเต่าไหนะครับ
อ๋อ
คือเมื่อ2 ปีที่แล้วนะอายุก็ครบ 70,000 ปีพอดี
ใช่จริงๆด้วย
แม่อีวันนั้นสนุกดีจริงๆบ๊อบผ่า
ใช่
<laughs> ยังจำได้เหรอคะเนี่ย
แต่พอสนานอย่าบอกใครเชียว
ครับต้องสนุกสนานอยู่แล้วล่ะครับวันนั้นมีสาวๆอยู่ร่วมอวยพรกันเต็มเลยนี่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เหรอ
บนแว่นจะมีที่ให้เลื่อนนะครับเห็นไหมครับเห็นที่เลื่อนหรือเปล่าครับลองเลื่อนดูนะครับ
เลื่อนนะฮะ
แล้วก็มองที่ทีวีอีกทีหนึ่งเลื่อนดูครับ
เออครับ
อ๋อค่ะ
ทางจอแบนมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับหายไปเลยฮะ
มองไม่เห็นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทางจอนูนล่ะครับมองเห็นไหม
อ๋อเห็นครับเห็นอยู่ฮะ
อยู่ด้วยค่ะถ้ามองไม่เห็นทางจอแบนมันเป็นสีดำเลยอะค่ะ
คือตอนนี้ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับผมก็เลยคิดว่าจะใส่แว่นให้กับกล้องเพื่อท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเมจังจ๋า
เมจัง
อ๋อมาแล้ว
มา
เม
ขอบใจ
แล้ว
จัง
มากเลยนะจ๊ะรัก
ค่ะ มาแล้วค่ะนี่ค่ะ
เมจังน่ารักทุกวันเลยนะจ๊ะ
สวย
นี่นะคะ
เอ้ยเอวลอยด้วย
งั้นเราสองคนไปที่
ครับ
ไปคนเดียวก็ได้มั้งไปคนเดียวเหอะ
หน้ากล้องเลยแล้วกันนะ มันหนักอะต้องช่วยกันยก เราเดินไปหน้ากล้องเลยนะนี่เรื่องจากปกติ
แค่มืดลงนิดหน่อยแต่ยังเห็นสองจอชัดเจนเลยนะ
งั้นลองหมุน90องศาดูนะครับจะลองหมุนแล้วนะครับหมุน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 เป็นไงครับ
เฮ้ย
อุ้ย เอ้ามืดเลยอ่ะ
ทีนี้ผมจะลองหมุนกลับนะครับ จะค่อยๆหมุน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  เห็นแล้วใช่ไหมครับทีนี้ผมจะหมุนกลับไปอีกทีหมุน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 เป็นไงครับ มองไม่เห็นด้านจอแบนแล้วใช่ไหมล่ะครับ
จอดำไปเลยนะ
ใช่ใช่ ครับใช่ฮะ
เอ๊เป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยหน้าแกมีความสุขไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อุ้ย เมจัง
ฮะ
โอ้ยเพลินจริงๆเลยทำงานกับเมจังเนี่ยขอบคุณมากนะจ๊ะเมจังจ๋าเอ๊ะแต่ว่าทำไมถึงมองไม่เห็นล่ะครับคุณเต่าไห พอจะอธิบายได้ไหมครับว่าทำไมเรามองไม่เห็นทีวีจอแบนแต่เห็นทีวีจอนูน
ให้ความจริงนะพวกทีวีจอแบนจะติดฟิล์มกรองแสงอยู่แล้วเพื่อไม่ให้แสงมีจำนวนมากเกินไป
ครับ
จนเกิดผลต่อสายตาได้จึงได้ติดฟิล์มกรองแสงเอาไว้ไงล่ะฮะ
โอ้ อ๋อ
ดังนั้นเมื่อเรามองผ่านฟิล์มนี้อีกแผ่นและก็หมุนดู ภาพจากทีวีจอแบนก็จะดำหายไปนั่นเองล่ะครับ
อ๋อนั่นเอง
อ๋อ
แต่ในทีวีจอนูนที่ไม่ได้ติดฟิล์มเอาไว้
เหรอ อ๋ออืมอ๋อ อ๋อ
ถึงเรามองผ่านฟิล์มแค่อันเดียวภาพก็ยังเป็นเหมือนเดิมทุกประการนะครับ
อ๋อใช่แล้วล่ะครับแว่นตาของทุกท่านกับแผ่นที่ผมถือเมื่อกี้นี้ก็คือฟิล์มนั่นเอง
อ๋อ
ใช่แล้วล่ะ
อ๋อ
ก็มีอีกตัวอย่างนะทุกท่านมีใครพกมือถือบ้างหรือเปล่าครับตอนนี้
อ๋อค่ะ
อ๋อ
มีไหมครับ
ค่ะ
ไม่ครับ
มีอยู่ที่ห้องพักอะค่ะ
ไม่ได้มา
ขอโทษนะครับ ว่าไงนะ
เอาเฮ้ย
อ๋อ ร้านเดิมเหรอ
เฮ้ยสุกะ
เอ๊ะร้านไหนกันนะ
1 ทุ่มเหรอจ๊ะ
ร้านไหนกันก็ไม่รู้นะ
ได้จ้ะแล้วเจอกันผมพกมือถือมาด้วยพอดีเลย
ถ่ายรายการอยู่ก็ปิดก่อนสิไม่รู้ธรรมเนียมมาหรือไงอะฮะ
อ๋อเวลาอ่านรายการต้องปิดเหรอ
แล้วใครโทรมาตอนนี้อ่ะ
โอ้
ลองดูนี่สิครับมีรูปเต่าอย่างเท่เลยอยู่ในโทรศัพท์
เฮ้ยลูกฉันเองตอนหนุ่มๆนะ
แล้วเราก็เอาฟิล์มนี้มาปิด แล้วดูซิว่าจะเห็นไหมยังเห็นอยู่นะครับทีนี้ผมจะลองหมุนฟิล์มหมุนหมุนมืดเลย
ว้าวแปลกจริงๆอะ
เฮ
โอ้
ครับ
้ย
แปลกมากๆเลยอะ
มองไม่เห็นน่ะ เห็นแล้ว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 
เห็นไหมครับ
เฮ้ยมองไม่เห็น
นี่ครับ
โอ
เห็นแล้วเห็น
เห็นไหมครับ
้
แล้วเห็นแล้วมองไม่เห็น
ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เห็น
มองไม่เห็นเห็นแล้ว
มา
เฮ้ย เดี๋ยว
แม่ขอโทษทีลืมตัวครับลืมตัวครับ
จะเต้นทำไมเนี่ยฮะ